Bangkok Story.
กัน น่ารักว่ะ
น่ารัก
น่ารักมากเลย
นี่ไม่หิวแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่หิวแล้วเหรอ
ไม่แต่เขากำลังจะคุยกับเราไงดูสิอ๋อว่าไงคะอ๋อโอเคค่ะ
นี่พี่อั้น เรามาถึงแล้วนะ กับร้านชอประทุมทอง
ใช่ไหม อ่ะ ถูกต้อง
เดี๋ยวเราเข้าไปหวัดดีเจ้าของร้านซึ่งเป็นดาราปริศนาของเราในวันนี้เนี่ยว่าจะ
ถูกต้อง ดาราหน้าอ่อน
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขาเลยดีกว่า
อ่อนอ่อนจริงๆโอเค
นะครับผมอ่ะตามมาคุณผู้ชมฮะ
ไปค่ะ
นี่สวัสดีคร
นี่สวัสดีค่ะ
ั บ
พี่ปุ้ย
มาต้อนรับเราถึงหน้าร้านกันเลยนะนี่
เห็นไหมคะว่า
อ่านะครับผมอ่ะ
ดาราคนนี้นะหน้าอ่อนจริงๆว้า
ใช่ครับผม
วไม่อยากจะเชื่อ
อันนี้ยอมรับค่ะ
หน้าอ่อนจริง
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในกันดีกว่านะครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
นะขออนุญาตนิดนึงนะฮะ
ขอบคุณค่ะขออนุญาตค่ะ
That's the time I fall in love again. And when it's over.
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับพี่ปุ้ยนะคะเจ้าของร้านชอประทุมทองค่ะ
นี่นะครับผมอ่านะฮะเริ่มแรกเลย
อืม
ยิงคำถามก่อนเลยเพราะอยากรู้มากๆเลยว่าทำไมถึงใช้ชื่อร้านนี้ชอประทุมทอง
อืม อืมชอประทุมทอง
โหเป็นคำถามที่แบบว่าดีมากเลยผู้อยากจะตอบมาก
ย่อมาจากอะไรคะ
อ่า
เป็นความภาคภูมิใจนะคะ
ยังไงครับ
เพราะว่าร้านเนี้ยชอเนี่ยเป็นชื่อคุณย่าค่ะคุณย่าชื่อว่ากิมเชงภาษาจีน
อื
เขาบอกว่าแปลว่าทองนะกิ
ม
อ๋
อ๋อเหรอ
มเชง กิม
อกิมเชงอ่าว่า
อ่าก็เอาชอช้างมาตัวหนึ่งแล้วก็ประทุมทองนี่ก็เป็นนามสกุลค่ะ
อืม นามสกุล
อื
ประทุมทอง
อืม
ม
ดั้งเดิมของคุณปู่
ของคุณปู่
อืม
ใช่
คือคุณปู่ สร้างไว้ ให้เป็นมรดกให้คุณย่าเก็บ
เป็น เป็นร้านตัดผมตอนแรกเป็นร้าน
อืม อ๋อเห
อ๋ออ๋อ
ตัดผม
รอ
มีรูปมายืนยันด้วย
อ๋อเหรอ
ตอนแรกเป็นร้านตัดผมนะคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวให้ดูรูป
อ๋อ
เออ
ใช่ร้านตัดผม
อืมไม่น่าเชื่อว่าดัดแปลงมาได้เป็นอย่างนี้นะคะ
คือตอนนี้ เปลี่ยนไปเยอะมาก
แล้วแล้วป้ายป้ายชื่อร้านนี้นะคะเป็นป้ายที่เก่ามาก
ครับ
อืม
ป้ายไม้สักคุณปู่ทำมาตอนนั้นสี่ร้อยบาท
ครับ
ซึ่งคุณปู่บอกว่าเนี่ยตอนนั้นที่ทำมาเนี่ยเท่ากับทองบาทเลยนะบาทละสี่ร้อย
ใช่สี่ร้อยสมัยก่อนนี่ถือว่า
อืม โหกี่ปีมาแล้วเนาะ
แพงมาก
ใช่ถือว่าแพงมากเราก็เลยพี่สาวก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นป้ายนี่เราเอาไว้แล้วกันเพราะว่าโอ้โหมีค่านะคุณค่าทางจิตใจ
ค่าใช่ อืม
แล้วก็ป้ายนี่ลงแล้วก็ใช้ชื่อนี้มาตลอดเลยค่ะ
อ๋อ
ก็เฮงเฮงเฮงนะคะเพราะว่าเปิดมาสิบเจ็ดปีแล้ว
นานมากค่ะท่านผู้ชมเท่า
เปิดมาสิบเจ็ดปี
เท่าอายุน้องไหมล่ะ
ค่ะ
เท่าๆกันเลยนะ แต่ว่าที่สำคัญสิเพราะว่า
ฮะ
กันจำได้ว่าพี่ปุ้ยเนี่ยอยู่ในวงการเนี่ยมานานมากแล้ว
อืม ต้อง
อายจังเลย
แต่ว่าที่สำคัญคือ ยังไม่มีใครรู้เลย ว่าเปิดร้านอาหาร
ว่าเปิดร้านใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า เปิดในหมู่ชาวชาวชาวเราตรงนี้ค่ะเล็กๆไม่ไม่ได้แบบว่าอะไรเยอะแยะเนาะแล้วเป็นร้านอาหารที่คือเป็นบ้านเราด้วยอาศัยที่นี่
อ๋อ
อืม
ครับ
แล้วก็เปิดที่นี่เลยแล้วก็ขอบคุณเออรายการนี้มากเลยนะ
อืม
โอ้ยขอบคุณพี่ปุ้ยเหมือนกันว่า
คะ ที่อุตส่าห์มา
ขอบคุณเหมือนกัน
โอ้โห
เยี่ยมเยียนน่ะเออ
ดีใจที่ได้มาเยี่ยมจริงนะ
คือรู้จักกันแต่ในหมู่เพื่อนๆที่สนิทสนิทกันเท่านั้นว่าเปิดร้าน
เนาะ เพื่อนใช่ เปิดร้านอาหาร
แต่ที่ได้ยินมาเนี่ยพี่ปุ้ยไม่ได้มีแค่ร้านอาหารพี่ปุ้ยทำอย่างอื่นด้วย
โอ้ ใช่
อืมอะไรคะ
ทำอะไรอีกเหรอ
นอกจากร้านอาหารนี้แล้วนะคะก็ขยายอีกสาขาหนึ่งอีกสาขาสาขาที่สองอยู่ใต้สะพานพระรามแปด
ครับ สาขาที่สอง อ๋อ
นอกจากนั้นแล้วนะคะพี่ปุ้ยเนี่ยก็ยัง
นี่อันนี้ดิฉันได้ยินมาอีกค่ะ
ขายเสื้อผ้าด้วยค่ะ
เสื้อผ้าอะไรเสื้อผ้าอะไรอยากรู้อยากรู้
เสื้อผ้า ไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมคะ
แต่ว่าใช่แบบคนอื่นเพราะว่าเป็นเสื้อผ้า big size ค่ะเป็นไซส์ใหญ่
นี่โอ้โหสาวๆท่านใดนะคะที่คิดว่าตัวเองคืออย่าพูดว่าไซส์ใหญ่เลยไซส์เอ่อสวยกว่ามาตรฐานเนี่ยนะคะ
เอ้ ยถูกค่ะ
อ่านะคะสามารถที่จะไปที่ร้านพี่ปุ้ยได้นะคะที่อยู่ที่ไหนคะพี่ปุ้ยคะอันนั้น
อยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินค่ะ
เห็นไหมคะ
อุ้ย อย่างนี้เนี่ยกันต้อง
ทำไมคุณจะใส่เหรอ
รบกวนแล้วไม่ใช่สิ
ทำไมเหรอคุณจะทำอะไร
จะใส่ได้ไหมเนี่ยบิ๊กใจ
<laughs> คุณน้องคุณอยากจะใส่บ้าง
กันต้องพาคุณแม่ไปซะแล้ว
โอ้
ดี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 
เออพาคุณแม่ไปช้อปปิ้งบ้าง
นัดกันนัดกันนัดกันนะ
อืม ได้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 
ได้เลย
ไปเมื่อไหร่จะโทรโทรมา
เราต้องไปเพราะว่าพี่อ้ำก็อยากเห็น
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่สำคัญเนี่ยคือเราสองคนเนี่ยวันนี้เดินทางมาทั้งวันเลย
อืม
หิวแล้ว
หิวอีกแล้ว
ถูกต้องครับ
คนนี้หิวเก่งจริงๆน้องที่กำลังโต
สั่งแล้วสั่งเมนูเด็ดๆเลย
ไหนเมนูเด็ดเมนูเลยอ่า
<laughs> มีอะไรบ้างไหนแนะนำกันมาก่อนสิ
คือจริงๆแล้วเนี่ยของพี่ปุ้ยเนี่ยก็มีเด็ดหลายอย่างนะคะแต่ว่าที่เพื่อนๆแล้วทุกๆคนที่มากินแล้วติดใจอ่ะ
ครับ
อืม
ก็คือต้มยำสิบแปดมงกุฎ
ต้มยำสิบแปดมงกุฎ
ก็คือ
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวขอดูหน้าตาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาแจงกันว่าทำไมถึงใช้ชื่อนี้
เออเดี๋ยวฉันอยาก
เออ
นั่นน่ะสิ
อ่ามีอะไรอีกมีอะไรอีก
แล้วก็สองคือหมูอาจารย์สัน
หมูอาจารย์สัน
หมูอาจารย์สัน
ทุกอย่างมีที่มาที่ไปแน่ๆค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราต้องหาแน่ๆ
อืม
แล้วก็อีกอันนี้ก็เป็นฝรั่งกอดลาวค่ะ
ฝรั่งฝรั่งกอด
อื
ฝรั่งกอดลาว
ลาว
ม
อันนี้ที่ว่าก็จะเป็นมูเมนูเด็ด
เมนู
เมนูโอ้
นอกเหนือจากอิจิปาถะอะไรหลายๆอย่างซึ่งก็อร่อยทุกทุกทุกจานเลย
แล้วชื่อของแต่ละแต่ละจานเนี่ยพี่ปุ้ยตั้งเองไหมคะ
อืมอย่างอันดับแรกเนี่ยหมูอาจารย์สันเนี่ย
ครับ
ก็คือว่ามีนักศึกษามหาลัยศิลปากรเนี่ยแหละเขาก็มามามาทานแล้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่พี่เดี๋ยวผมขอแบบลองทำเมนูนี้ดูนะมีอาจารย์
เออ
อืม
สันอ่ะเขาก็ชอบทำให้กินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ประมาณว่าคงไปบ้านอาจารย์มาแล้วไปทำกันกินเองก็เป็นหมูหมูสับเป็นก้อนๆนี่แหละแต่เขาทำจนอร่อยกลมกล่อมเลยอ่ะเขาก็
อ๋อ อืม อืม
อืม
เลยทำแล้วก็เลยเฮ้ยเออน่าสนใจอาจารย์สันนี่มันใครก็ไม่รู้เนอะ
ยังไม่รู้จัก
แต่ขอ
ไม่รู้เลย
ยังไม่รู้ว่าเป็นใครคะท่าน
ขออัญเชิญลงลงชื่อมาเมนูเราแล้วกัน
ยืมมาลงชื่อไว้ก่อน
ยืมใช่
พี่ปุ้ย
นะฮะ
แล้วอีกหน่อยพี่ปุ้ยเห็นหน้าแอมนะเอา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 เราไปนะไปลงในชื่อบ้างเถอะ
หมูแอม อ๋อ
เออ
เราจะได้ชื่นใจว่าอยู่ในร้านพี่ปุ้ยนะคะท่าน
เนาะป่านนี้อาจารย์ศักดิ์เป็นเป็นใครเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
เป็นใครยังไม่รู้ จริงเหรอ่
ใช
โอ้
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรารออาหารกันนิดนึงดีกว่า
หิวยังคะหิวยัง
นะครับผม หิวแล้วนะฮะเดี๋ยว
โอเค
พาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าครัวไปดูวิธีการทำด้วยเลยดีไหม
อื
เอ
ม
อายจังเลยอะครัว
อ ต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนว่าร้านนี้จะเป็นร้านแบบว่าเล็กๆนะฮะแต่ว่าอาหารเนี่ยรับรองเลยว่าอร่อย
เล็กๆอร่อย
ใช
นะครั่บผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปแวบๆๆๆดูเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะขออนุญาตไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าอาหารเนี่ยเขามีวิธีการทำเล็กๆน้อยๆยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาใน
ได้ ได้ได้ ค่ะ
break หน้าฮะมาคุยกันเรื่องอาหารที่ว่าเป็นยังไงกันบ้างรวมถึงที่มาที่ไปของอาหารแต่ละชนิดด้วย
ถูกต้องของชื่ออาหารอืมค่ะ
นะครับผม
All the things that she used to bring, all the songs that she used to sing, all the favorite T V shows have gone out the window.
Bangkok Diary.